สี่สามสอง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการแกะกล่อง OPPO F สิบเอ็ด Pro นะครับหลังจากที่น้องแอมเขาไปในงานเปิดตัวมาเขาก็ได้เครื่องรีวิวกลับมานะครับแต่ว่าก่อนที่จะรีวิวเนี่ยรีวิวจะปล่อยประมาณสัปดาห์หน้านะ ผมจะมาให้เพื่อนๆดูก่อนว่าในกล่องของเครื่องที่ OPPO F สิบเอ็ด เขาขายเนี่ยเขาให้อะไรมาในกล่องกันบ้างนะครับเพราะว่ามีหลายคนสงสัยนะแถมเคสไหมอะไรอย่างนี้นะอันดับแรกมาดูที่กล่องกันก่อนนะตัวกล่องก็สไตล์ของ OPPO เลยนะครับจะมีโชว์ตัวเครื่อง สีนี้สวยมากสีใหม่ของเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเฉดสามเฉดนะแล้วก็สเปคข้างบนบอกเลยว่า แรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับตัวเครื่อง F สิบเอ็ด Pro ชัดเจนข้างหลัง มีฟีเจอร์คร่าวๆจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือมีกล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านเนี่ยกล้องรอง ห้า ล้านพิกเซลนะครับระบบ VOOC Flash Charge สามจุดศูนย์ นะเขาบอกว่าชาร์จเร็วกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแบตเตอรี่ตัวนี้ สี่พัน มิลลิแอมป์ด้วยแบตอึดด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ Panoramic Screen ก็คือเป็นหน้าจอแบบไร้ขอบที่แท้จริงนะแล้วก็ระบบ Hyper Boost นะครับสำหรับ Boost ประสิทธิภาพของตัวเครื่องข้างในนะ Hyper Boost มันก็จะประกอบไปด้วยการจัดการแอปการ boost ประสิทธิภาพตัวเครื่องแล้วก็ game mode นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องของ F สิบเอ็ด Pro เครื่องที่เขาขายในไทยเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่า F สิบเอ็ด เนี่ยมันจะขายแบบ Exclusive ครั้งแรกใน Lazada นะวันที่ สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ สิบห้า เนี่ยถ้าใครซื้อก็จะได้ของแถมเยอะเลย ส่วน Pre-order จะเริ่มวันที่ สิบหก เป็นต้นไปนะก็ไปจับจองกันได้ใน Lazada นะวันที่ สิบห้า ส่วน สิบหก ก็ Pre-order นะครับอ่ะแกะกล่องมานะครับเปิดมาก็จะเจอกับ อุปกรณ์เสริมชิ้นแรกที่เขาให้มาที่มีคนสอบถามในผมเห็นในในในคอมเมนต์ในคลิปที่น้องแอมเขาไปงานเปิดตัวมานะเขาถามว่าแถมเคสหรือเปล่าแถมนะครับนี่เห็นไหม เคสของ OPPO F สิบเอ็ด Pro ที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันเป็นแบบ เป็นเหมือนกึ่งกึ่งพลาสติกหน่อยนะครับสีมันจะแบบเป็นสีเหมือนอ่าสี smoke ดำๆนะฮะก็ตัวเคสจะคุมแค่ขอบไม่ปิดหน้าปิดเออคือไม่ปิดหัวปิดท้ายปิดท้ายเนี่ยไม่ไม่ไม่คงไม่แปลกเคสบางเคสก็ไม่ปิดท้ายอยู่แล้วส่วนไม่ปิดหัวมันไม่มันมันจำเป็นเพราะว่าตัวเนี้ยกล้องมันเป็นกล้อง pop-up นะครับด้านหลังก็เจาะรูไว้ปกติดีอ่ะมาดูตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องนี้แกะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันดึงอันนี้ออกมายากอ่ะตัวเครื่องผม นี้เปิดเครื่องวางไว้ก่อนนะดูอุปกรณ์เสริมก่อนอุปกรณ์เสริมมีอะไรให้บ้างนะครับตัวนี้ รองรับ VOOC Flash Charge สามจุดศูนย์ นะเพราะฉะนั้นอะแดปเตอร์ของมันเนี่ยก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วนะครับ VOOC Flash Charge ต้องบอกเลยว่าในช่วงราคาประมาณเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยตัวนี้มัน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ย OPPO ตัวนี้ถือว่าชาร์จเร็วมากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นชาร์จเร็วอันดับต้นๆในตลาดนะตอนนี้ด้วยนะครับด้วยตัวมันเองจ่ายไฟได้เกือบ ยี่สิบ วัตต์นะ ก็ชาร์จแบบศูนย์ถึงห้าสิบนี่คือแบตพุ่งพรวดๆๆเลยนะครับ สายชาร์จสายชาร์จมีมาให้นะครับเป็นสายชาร์จเฉพาะนะสำหรับตัว VOOC Flash Charge เท่านั้นมันต้องใช้สายชาร์จเฉพาะกับอะแดปเตอร์เฉพาะเท่านั้นนะถึงจะชาร์จแบบ VOOC Flash Charge ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี อยู่นะ แล้วมีหูฟังมาให้นะครับ หูฟังเป็นแบบเสียบผ่านช่องผ่านช่องพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็ สามารถใช้ฟังเพลงได้ แล้วก็ใช้ใครมีหูฟังเก่าก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะ อุปกรณ์เสริมไปแล้ว มาดูตัวเครื่องนะครับ นี่นี่คือ OPPO F สิบเอ็ด Pro นะใครที่ได้ดูคลิปน้องแอมไปในงานก็จะเห็นตัวเครื่องแล้วว่ามันออกแบบมาได้ดีทีเดียวนะ มีความมันมีกลิ่นอายของความเป็น Find X เยอะพอสมควรนะครับนั่นนี่ไง
เอียง โอเคหนึ่งสอง
มันมีกลิ่นอายของความเป็น OPPO Find X ตัวท็อปของเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพอสมควรเลย เริ่มจากหน้าจอที่แบบเต็มจอนะครับ เพราะว่าไม่มี notch screen และข้างบนนี่มีลำโพงนิดนึง ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนกล้องมันถูกซ่อนไว้นะ เป็นกล้อง pop-up นะครับ จะเด้งขึ้นมาตอนที่เรา ใช้กล้องหน้าหรือว่าสแกนใบหน้าเท่านั้นมันถึงจะโผล่ขึ้นมากล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย คนที่แบบกลัวว่าเอ้ยมันจะแข็งแรงหรือเปล่า มันจะยังไงหรือเปล่าเนี่ยออกแรงนิดนึงมันก็หุบเข้าไปแล้วนะครับ คือไม่ต้องกลัวเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรมากระแทก แล้วก็อันนี้ดีมาก อันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก เหมือนกับว่าถ้าเราทำมันหล่นลงมานะครับ กล้องมันจะหุบเอง เห็นไหมมันจะขึ้นเลยว่าตรวจสอบว่าโทรศัพท์คุณตกหล่นนะ กล้องก็เลยหดตัวไป เพื่อไม่ให้มันเกิดความเสียหายจากตัวกล้องนะครับ อันนี้ดีมากนะ เป็นการที่แบบว่า protect ไม่ให้อุปกรณ์มันพังนั่นเองนะครับอ่ะด้านหน้าหน้าจอนี่ หกจุดห้า นิ้ว Panoramic Screen Full เอช ดี Plus นะครับ ชัดเจนอ่ามาดูข้างหลังปึ๊บโอ้โหนี่นะครับ สีมันไล่ทั้งหมด สาม สีด้วยกัน สาม เฉดนะครับ เป็นม่วงแดงดำแล้วก็ไปจนม่วงนะ แล้วก็ มันจะมี texture ข้างในสวยงาม ข้างหลังมีคำว่า Design by OPPO ด้วยนะครับ เหมือน Find X เลย ด้านหลังมีกล้อง สอง ตัวนะครับ เป็นกล้องคู่ สี่สิบแปด ล้านกับ ห้า ล้านพิกเซลนะครับสำหรับถ่าย depth นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแฟลชก็มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ข้างหลังตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องออกแบบมาได้ดีนะ มีความโค้งมน เวลาจับถือก็จะเข้ากับมือเป็นอย่างดี แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่อง เพราะมันเป็นน้ำหนักที่กำลังถือแล้วกำลังดีนะครับ อ่ะปลดล็อกตัวเครื่องให้ดูนะครับ ข้างๆก็ไม่มีอะไร ก็มีพวกทั่วไปนะครับ มีตัวพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ มีช่องเสียบหูฟัง มีลำโพง มีไมค์นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ปุ่ม power นะ อันนี้ผมลองใส่กับซิมของทาง TrueMove H ก็ขึ้น VoLTE นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับ Wi-Fi คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ด้วยนะ อันนี้ใครซื้อไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ตัวเมื่อกี้ที่ผมติดไว้ใช่ไหมตัวเขาเรียกอะไรนะ Hyper Boost อ่า Hyper Boost เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่อยู่ในในนั้นก็คือตัว Game Space เนี่ยที่เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ ผมทดสอบเล่นเกมคร่าวๆแล้วสำหรับ MediaTek Helio พี เจ็ดสิบ ตัวนี้นะครับ มันเล่น อาร์ โอ วี ได้โหมด frame rate สูงมันเปิดได้นะครับ แต่ว่า ต้องเปิดตัว Game Space ให้เป็นประสิทธิภาพสูงนะ มันถึงจะเล่นได้ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เฟรม per sec นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะมีเฟรมแกว่งบ้าง ก็อันนี้ไปตั้งค่ากันเอา ส่วนเกมอื่นๆน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ประมาณนี้สำหรับแกะกล่อง OPPO F11 Pro นะครับ เครื่องขายจริงในไทยให้อะไรมาบ้างก็น่าจะรู้กันไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่สงสัยอะไรใน Smartphone เครื่องนี้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลย ไม่ว่าจะคนที่สงสัยว่าเออกล้องหน้าความละเอียดเหลือ สิบหก ล้านมันชัดหรือเปล่ามันดีหรือเปล่า เดี๋ยวให้น้องแอมมารีวิวให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ อาทิตย์หน้าได้ดูแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel SpecPhoneTV ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย